สวัสดีค่ะ วันนี้มาหัดอ่านนิทานเรื่องเต่ากับกระต่ายกันนะคะ The Rabbit and the Turtle โพสออกเสียงแบบอเมริกันนะคะ Turtle จะออกเป็น turtle turtle เสียงเหมือนตัว D นะคะ Rabbit rabbit ตัว R นะคะ ต้องออกเสียงคล้ายๆรอเรือเราอะต้องยกลิ้นด้วยนะ rabbit rabbit ไม่ใช่ rabbit แบบตัว L นะคะ ตัว L จะไม่ได้ยินเสียงเหมือนรอเรือนะคะ เหมือนลอลิงอ่ะ rabbit rabbit เวลาอ่านก็ให้นึกถึงเหตุการณ์ แล้วก็นึกถึงว่า เจ้าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือเต่ากับกระต่ายเนี่ย แต่ละตัวเขารู้สึกยังไง พอเรารู้สึกว่า เขารู้สึกยังไง แล้วเราก็เปล่งเสียงอ่านออกมา ออกมาแบบไหนก็แบบนั้นเป็นสไตล์ของเราเองหาให้เจอนะคะ หาให้เจอทุกคน เราจะอ่านช้าหรืออ่านเร็ว เราก็ต้องให้มีความถูกต้องมาด้วย แล้วก็มีอารมณ์ของความรู้สึกอารมณ์กับความรู้สึกอันเดียวกัน มีความรู้สึกของตัวละครแล้วทำยังไงให้อ่านแล้วสนุกสำหรับตัวเองอะนะ แล้วก็คนฟังก็น่าจะฟังแล้วสนุกเล็กน้อยอะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่เล่านิทานเก่งๆไงแต่เราพยายามนะคะโป๊จะอ่านช้าๆก่อนนะ One day หรือจะ one day สูงต่ำยังไงก็ได้แล้วแต่สไตล์เราเลย แต่เราต้องฟังตัวเองว่าได้หรือยังนะ One day a rabbit was boasting about how fast he could run. Boasting คือหลงตัวเอง ซึ่งโป๊ก็ไม่แน่ใจว่าโบ๊ทออกเสียงถูกไหมนะ แต่จากที่เช็คมาคล้ายๆแบบนี้นะ As the race began, the rabbit raced way ahead of the turtle. โบ๊ททำเสียงแบบนี้เพราะว่าเสียงให้มีความรู้สึกว่ามันไกลไกล <laughs> ไม่ใช่มันไกลเฉยๆมันไกลไกลนะคะ way ahead ก็ลากเสียงนิดนึง อันนี้คือความคิดของโบ๊ทว่าถ้าโบ๊ททำแบบเนี้ยจะมีความรู้สึกว่ามันไกลจริงๆนะ Just like everyone thought ก็เหมือนกับที่ทุกคนคิดเอาไว้แหละว่า กระต่ายมันต้องแซงหน้าก่อนอยู่แล้ว The rabbit got to the halfway point and could not see the turtle anywhere. He was hot and tired and decided to stop and take a short nap.
เจ้ากระต่ายมาได้ครึ่งทาง ก็ไม่เห็นเต่า ก็รู้สึกจะนอนละ อยากจะนอนเพราะว่าทั้งร้อนทั้งเหนื่อย เจ้าเต่าตามไม่ทันหรอกก็เลยจะนอนสักนิดหนึ่งเนี่ยผมก็เลยทำเสียงแบบเมื่อกี้นี้นะ Even if the turtle passed him, he would be able to race to finish line ahead of him. อันนี้แบ่งจังหวะผิด to finish แล้วก็ line ต้องมาด้วยกันนะ Even if the turtle passed him, he would be able to race to the finish line ahead of him. All this time, the turtle kept walking step by step by step. เจ้าเต่าก็ค่อยๆเดินไปทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวอันนี้คืออารมณ์นะ คือเต่าเขาช้า แล้วเขาก็เดินช้าๆทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวก็เลยเสียงออกมาแบบเมื่อกี้นะ He never quit, no matter how hot and tired he got. He just kept going. ถึงแม้ว่าจะร้อนแล้วก็จะเหนื่อย เจ้าเต่าก็ไม่เลิกนะ ไม่เลิกละ ไม่ย่อท้อนะ ก็ยังค่อยๆเดิน However, the rabbit slept longer than he had thought and woke up. He could not see the turtle anywhere. ตกใจ He could not see the turtle anywhere. He went all full speed to the finish line. อันนี้ก็วิ่งเลยเร่งเลยเร่งเต็มที่นี่พวกก็มีความรู้สึกตื่นเต้นเนี่ย Found the turtle there waiting for him. คือมีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไปไม่ทัน แล้วก็พอไปไม่ทันเห็น อ้าว ฉันแพ้แล้วเหรอเนี่ยก็รู้สึกเสียใจไง Moral: never underestimate the weakest opponent. Opponent คือผู้แข่งนะคะ The weakest คือคนที่อ่อนแอกว่า แต่ weakest คือขั้นสุดอ่อนแอที่สุดนะ underestimate ก็คือ คิดว่าเขาทำไม่ได้ ประเมินความสามารถของคนต่ำนะคะ เท่านี้อันนี้ก็คือวิธีการฝึกอ่าน แนะนำให้ทุกคนเนี่ยอ่านช้าก่อน อ่านช้าแล้วก็ฟังเสียงตัวเองว่าเออปรับโทนหรือยัง ถ้ายังไม่ปรับก็ปรับซะ แล้วค่อยมาเริ่มอ่านแบบปกติของแต่ละคนนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ